สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับก็เจอกันอีกแล้วกับเกม Seven Knights 2 นะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะเป็น คลิปสุดท้ายของ patch นี้แล้วนะครับนั่นก็คือ เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ลงคือ raid 8 ชั้น 15 นะครับผมโอ้โหซึ่ง raid 8 ชั้น 15 เป็น ผมว่ามันเป็น อะไรที่สมองไหลอ่ะคือผม ตัวมันมีแบบครึ่งๆกลางๆไงแล้วเราก็แบบว่า เดี๋ยว damage ไม่พอบางตา damage พอ เล่นดีจัด damage พอ critical ออกดีๆสวยๆก็ไปโดนวงตายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแบบโอ้ย เลยผมเลยไม่ค่อยได้เล่นนะอันนี้นะครับ ผมเล่นแค่มีแค่วันนั้นที่ผมโพสต์ลงในชุมชนนะก็คือผมนั่งเล่นตั้งใจเล่นแค่วันนั้นวันเดียวคือ วันที่ผ่านชั้น 11 ถึง 14 อ่ะนั่นแหละคือผมอันนั้นผมตั้งใจเล่นนะส่วน ดัน15ก็เอามาให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า ทีมที่ผมใช้ลงก็ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ในคลิปก็เป็น ถ้าตอนเล่นอาจจะไม่ได้เน้นมากเล่นแบบสบายๆชิวๆคือ ต้องบอกว่าไงอ่ะคือผมอะเล่นอะไม่ค่อยพลาดหรอกในช่วง 50% แรกอะเนาะอาจจะมีบอสคุ้มข้างอาจจะมีอะไรอย่างงี้มันก็ตาม step มันอะ คือแบบบางที damage ก็พอเหลือๆเลยบางที damage ก็ขาดนิดเดียวต้องมานั่ง ให้มันคุ้มข้างสักแป๊บนึงแล้วถึงจะให้มันรีความโกรธใหม่ตอนหลังจาก 50% นะแต่มันคือปัญหาของผมเลยก็คือ ไอ้ 50% หลังนี่แหละ เดี๋ยว damage พอมั่ง damage ไม่พอมั่งเดี๋ยวโดนวงตายมั่ง เดี๋ยวตีดาบไม่ทันมั่งลืมเก็บ skill มั่งอะไรแบบนี้นะครับก็เลย กว่าจะผ่านเนาะก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าวันละรอบสองรอบผ่านก็รีกวาดล้างชั้น14ไปอะไรแบบนี้แหละแต่นี้วันนี้ก็ในสุดก็ผ่านสักทีนะครับผม โอเคก็ ไปไล่ดูทีละตัวแบบว่องไวกันเลยดีกว่า เอาละครับ ตัวแรกคารินนะครับผมแน่นอนคารินยกเซต ป้องกันแบบ สุดยอดแห่งการป้องกันมาเลยนะครับยกเว้น ถุงมือกับรองเท้าเนาะเป็นเซตบล็อกก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็น หนึ่งในเซตป้องกันแล้วกันนะครับผมประดับก็เป็น ไอ้นี่หมดเลยลดความเสียหายหมดเลยนะครับจะได้ ป้องกันไอ้ท่าระเบิดบึ้มๆไม่ให้คารินตายนะผมที่จริงผมมี สร้อยอมตะนะกับสร้อยตายเกิดแต่คืออ่ะเราไม่ใช้แล้วกันเรามาทำคลิปไกด์เราก็ไม่ใช้แล้วกันนะ <laughs> ก็เคยบอกไว้แล้วเนาะว่าไม่ใช้ถ้าใช้จริงผมน่าจะผ่านไปนานแล้วแหละไอ้มิวคีผมน่าจะแบบ น่าจะไม่ตายอ่ะน่าจะ never die สุดๆนะฮะแต่คือไม่เป็นไร ถือว่า เราก็มาทำไกด์แบบนี้แล้วกันเผื่อทุกท่านไม่มีนะผมแต่ว่า ลูดี้ ผมมีลูดี้นะจะบอกไว้อย่างนั้น คือบางคนอาจจะแบบ ไม่มีลูดี้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีลูดี้ผมน่าจะใช้เวลาเล่นนานกว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไรฮะผมมีลูดี้ผมก็ใช้ลูดี้ผมนั่นแหละ แล้วก็ พูดถึงลูดี้แล้ว ลูดี้เนี่ยผมมองว่าเอาจริงๆลูดี้ตัวเนี้ยน่าจะดีกว่า ลูดี้โล่น่าจะดีกว่า เพราะว่า มันมี skill share damage ไอ้นี่ไง active เนี่ยมันเป็นอะไรอะเชื่อมโยงอะครับ เป็น skill เชื่อมโยงลดความเสียหายอะเนาะ 15.4% อะผมว่าอันเนี้ยแล้วมันใช้ได้เรื่อยๆไง ผมว่า buff มันน่าจะอยู่ตลอดเวลา buff อยู่ 15 วิแล้วแบบเซเลน่ารีเซเลน่ารีทำให้แบบ ผมว่า น่าจะลดโอกาสการตายของอัศวินได้มากกว่า ลูดี้ปีกนะครับเนี่ยมากกว่าพี่ด้วน พี่ด้วนนี่ต้อง ultimate อย่างเดียวเลยนะ ถึงจะเชื่อมโยงนะครับ ประมาณนั้นเนาะผมว่า ตัวเนี้ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือต้องพึ่ง ultimate เขา แต่ส่วนตัวเนี้ย ไอ้ท่าบึ้มบึ้มอะไรแบบเนี้ย เราใช้แค่เชื่อมโยงอย่างเดียวก็น่าจะพอ หรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยใช้ <laughs> คือผมใช้ตัวนี้ตลอดนะครับผมก็ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันทน damage ไอ้ท่าบึ้มก่อนที่จะขัดให้ได้ แล้วก็ให้เมลคีไม่ตายแค่นั้นเอง เมลคีกับคารินไม่ตายทุกอย่างก็สบายนะ ที่จริงก็ใส่เอาประดับตายเกิดหรือว่าประดับอมตะมาใส่ให้ใครสักคนหนึ่งก็สบายแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ใส่นะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเค ลูดี้ครับลูดี้ที่เป็นลูกเมียน้อยสุดๆของคือ ลูกเมียน้อยจริงๆ คือเพราะว่ามัน damage มันก็ทำได้น้อยเนาะ แล้วก็แบบ ป้องกันมันก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแค่เอามา skill ultimate เฉยๆ ก็เลยใส่ของแบบ เหลือๆ และก็คิดว่าดีที่สุด คือเป็นใส่ของเป็นเกียร์โหลที่สุดแล้วนะครับผมนั่นแหละคือลูดี้นะครับ อ่ะเดลโลนเดลโลนก็แน่นอนเป็น damage หลักก็จัดเต็ม จัดเต็มนะครับผมเป็นประดับจัดเต็มเลย พวก damage ผสมกระคิ แล้วก็ ต่างหูยอดมนุษย์นะครับ ลาเชล ลาเชลนี่ผมเพิ่งอัพมาเป็นเวล46 ก่อนที่จะผ่านนี่แหละ คือถ้าวันนี้ลาเชลไม่ 46 ผมว่าก็น่าจะยังไม่ผ่าน เพราะว่า damage มันจะขาดประมาณ 2 ล้าน 3 ล้าน มันมีอยู่ตาหนึ่งที่ผมขาด damage ประมาณ 300,000 แต่ผมดันไปโดนวงตาย ผมจะเจ็บใจตัวเองไม่หายเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ เราก็ต้อง สงบสติอารมณ์นะครับ แล้วก็ มาเล่นมันต่อไปแบบไม่หัวร้อน เพราะว่าถ้าหัวร้อนทีไรนี่คือตายทุกที นะครับผม ลาเชลก็ใส่เป็นเซต เซตอะไรนะ เพิ่ม level skill นะครับผมประดับก็เป็นประดับไอ้2อันเป็นเพิ่มความเสียหายอีกอันหนึ่งเป็น critical แล้วเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ก็คือเป็น damage รองว่างั้น damage รองมี2ตัวเนาะ damage รองจะเป็นมิดเวเวตตัวมิดเวเวตก็เอาเซตคิมาใส่เพราะว่า ถ้าจะให้มิดเวเวตมาใส่เซตไอ้เพิ่ม level skill เนี่ย มิดเวเวตใส่เซตคิคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ส่วนประดับเหมือนกันเหมือนกับราเชลเลยครับผมลงทุน craft สร้อยคอวาเลนมาอันนึงเลยนะตอนแรกมันราเชลใส่สีฟ้าอยู่แล้วมันไม่ค่อยทันก็เลย ค่อยๆปรับเปลี่ยนของมาเรื่อยๆครับดันพวกนี้มัน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพลาดหรือเปล่าหรือว่าเราจะทำ damage ได้พอหรือเปล่าเราก็ทำอันไหนได้ก็ทำครับผมถ้าอยากรีบผ่านนะ ประมาณนี้เนาะ4ตัวก็แนะนำไปแล้วเรียบร้อยนะครับตัวต่อไปเชนะครับผมเชก็เอาเซตคารินมาใส่เลยนะครับแล้วก็เพิ่ม สร้อยคอเหนือชั้นเข้าไปนะครับเพื่อให้รี ultimate ได้ไวขึ้น เชนี่จะเป็นตัวสำคัญในการ boost damage แล้วก็ ในการเร่ง ultimate ให้พี่ลูดี้เรา กางโล่นะครับผม อีกตัวหนึ่ง ที่ผมใช้คือเซเลน่านะครับเซเลน่านี่ก็ใส่ของเป็นเซต contrast กันกับ คารินอ่ะคารินใส่เป็น3บล็อกเอ้ย3ป้องกัน2บล็อกเนาะไอเซเลน่าก็จะใส่เป็น3บล็อก2ป้องกันนะครับประมาณนี้เนาะที่จริงเซเลน่าใส่พวกเซตโจมตีก็ดีนะแต่ว่า มันเป็นตัวฟ้าแล้วมัน ไม่ค่อยถึกไงผมก็เลย ใส่อันนี้แหละดีแล้วนะครับผมข้ามขีดจำกัดได้ก็ลืมนะลืมว่ามันข้ามได้แล้วเพิ่งซื้อสเก็ตมาครบวันนี้เอง เนี่ยประดับก็ ต่างหูมุ่งมั่นครับเอามาเน้นลดความเสียหายล้วนๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยประดับอันไหนมีก็เอามาใส่อันนั้นแหละที่เป็นป้องกันนะครับผม อ่ะตัวสุดท้ายยังวะสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายคือเมลคีนะครับผมเมลคีผมนี่ ใส่เป็นเซต ลดเกราะแล้วก็ผสมโจมตีเนาะแล้วก็เป็นไออาวุธข้ามเกียนทูสองแสงที่เพิ่ง craft มานะครับ บวก11นะก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ทำ damage ได้ รองจากพวก damage รองทั้ง3ตัว damage รอง damage หลักนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเมลคีนี่แหละ ส่วน เรื่องเมลคีจะโดนบึ้มตายอะไรแบบนี้ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นไม่พลาดอ่ะ ในการตายของเมลคีมันจะอยู่แค่ การไอ้ บึ้มก่อน ulti อะเนาะบึ้มก่อนที่เมลคีจะต้องขัดบอสนะครับซึ่ง บางทีมันก็ไม่ตายบางทีมันก็มีนี่ไงเมลคีมันมีสร้างโล่ป้องกันนะครับ ดูดซับความเสียหาย10วิก็อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็ ส่วนใหญ่ถ้าเลือดเต็มอ่ะก็จะไม่ตายนะครับเลือดเต็มก็จะไม่ค่อยตาย ประมาณนี้ศักยภาพก็ อัพแล้วนิดหน่อยนะครับส่วนเซเลน่ากับเชฟจะอัพนะนอกนั้นก็ นี่เลยอัพแล้วนะครับผม อันนี้ก็อัพไปงั้นแหละอัพเพื่อให้ทำ damage ให้มันทัน เพราะว่าผมก็มองว่าถ้าไอ้3ตัวเนี้ยไอ้เดลโลลาเชลพิทเวลเวตมันทำ damage ไม่ทัน แล้วเราจะพึ่งใครในเซตนี้ ก็ต้องเป็นเมลคีเนี่ยนะครับ ที่ต้องมาทำ damage ขนาดลูดี้ผมยังต้องใส่ประดับฟ้า damage เลย เพราะว่า มัน damage ไม่ค่อยทัน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ส่วนสัตว์เลี้ยงผมเปิดได้ ลูดี้มา แต่ ผมบอกเลยว่า ลูดี้กับ เชเนี่ย ผมว่ามันพอกัน มันอยู่ที่จังหวะมากกว่า เชเนี่ย ถ้าเราใช้เชเราก็ต้องไปปรับ mastery เนาะ ให้เป็นลดความเสียหาย แต่ถ้าใช้ลูดี้เนี่ย ลูดี้มันมีลดความเสียหายอยู่แล้วไง ผมก็เลยปรับเป็นโจมตี ก็คือสร้างความเสียหายให้บอสหมดเลย แต่ผลสุดท้าย ผมว่า damage อะ ถ้าใช้เช ผมว่าทำ damage ได้ดีกว่า แต่ใช้เชแล้วโอกาสตายก็เยอะกว่า จากที่ทดลองเล่นมาเป็นหลายๆวันตั้งแต่มันอัพเนี่ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือผมว่าตัวไหนก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม ไม่ได้กดใช้อมตะมันเพื่อทำอะไรเลย เพราะว่า ไอ้ถ้าต้านทานความเสียหายเนี่ย มันใช้กับบอสไม่ได้ คือเราจะปรากฏเพื่อ กันเงี้ยไม่ได้นะครับผม กันได้แค่ตอนมันตีธรรมดากับตอนที่มันคุ้มข้างแค่นั้นเอง ซึ่ง เอาจริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นเนาะ ถ้าถึงขั้นนั้นก็ผมว่าก็หนักแล้วแหละ ก็อาจจะมีบ้างถ้ามัน เหลือเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเนาะสำหรับไอ้ต้านทานความเสียหายของ อัศวินนะครับผมก็เอาลดความเสียหายมาเนี่ยแหละ ส่วนถ้าใช้เชก็ไปปรับ mastery ปรับ mastery ให้เป็น อันนี้นะครับ ให้เวล70เป็นลดความเสียหายแค่นั้นเอง มันก็แบบตายมั่งไม่ตายมั่งอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมว่าใช้ลูดี้แล้วอุ่นใจกว่าผมเลยใช้ลูดี้นะครับ แล้วก็เอานี่เป็นเพิ่มความเสียหายแทน ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะต้องแบบเก็บบี้ยาวๆเพื่ออัพ เวล 95 แล้วนะ คือถ้าได้อัพเวล 95 เนี่ยผมว่ายังไงก็ชิวๆอ่ะผ่านแบบชิวๆเลย เพราะว่ามันเพิ่ม damage ตั้ง 20% ไง มันสบายๆ มันผมขาด damage อยู่หน่อยเดียวจริงๆอ่ะ แล้วผมก็แบบ นั่งทำทุกอย่างเพื่อให้ damage มันทัน แล้วบางทีถ้าแบบ บอสมันชอบแบบ ขัด หรือมันออก skill ตอนที่พวกตัว damage ทั้งหลายกำลังใช้ ultimate อยู่นี่คือแบบโอ้โหโคตรเซ็งนะครับผม ซึ่ง มัน นั่นแหละ มันอยู่ที่จังหวะ บางทีก็ damage เหลือๆเลยไม่รู้แม่งมาได้ยังไง บางทีก็ขาดเป็นล้านเลย แต่ก็ นั่นแหละ ก็อยู่ที่จังหวะนะครับ ทางที่ดีคือเราควรต้องทำของให้ไม่ต้องแบบพึ่งจังหวะพวกนั้นอะจังหวะนรกพวกนั้นอะคือไม่ควรต้องเล่นให้ perfect ขนาดนั้นนะครับ มันเหนื่อยเกินไปนะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค พูดเยอะแหละ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่า มันผ่านยังไงนะคร่าวๆก็จะเหมือนชั้น10ที่ทำคลิปนั่นแหละครับ แต่ว่าแค่มันเราต้องมาขัดบอสทุกรอบแค่นั้นเอง เพราะว่าชั้น15จะไม่มีพื้นให้ยืนเนาะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคมา มันเป็นดันสมองไหลอ่ะ <laughs> ผมก็จะไม่ค่อยอะไรแล้วกันเนี่ยมาถึงก็ดูก่อนเลยครับว่าบอสออก skill อะไร คือบอสจะออก คุณเห็น skill ข้างล่างไหมบอสจะออกครบทุก skill ฮะก่อนที่มันจะบึ้ม แค่นั้นเลยง่ายๆที่จริงถ้าใครละเอียดหน่อยก็คุม ulti เองได้ครับผมแต่ผมขี้เกียจนะคือพวกขี้เกียจชอบปล่อยให้มัน auto แล้วก็จะไม่มีโล่ลูดี้ใช้ในช่วงเวลาสำคัญแล้วก็ตายแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะแลกด้วยการจากการที่ต้องมาเล่นแบบละเอียดละเอียด ก็ทำของดีกว่าจะได้ไม่ต้องเล่นละเอียดมากใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันจะออกทุกท่าแหละทุก skill ที่มันมีนะครับผม เดี๋ยวครึ่งวงเดี๋ยววงกลม3อันวงกลม2อันนะครับแล้วก็ดาบ2รอบนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นดาบก็จะเป็น2รอบ อันนี้พอมัน warp แบบนี้มาก็บึ้มแหละแต่นี่มีเกาะอยู่นะครับก็เลย ทนไหวสบายๆครับ ใน turn แรกผมจะไม่เน้นนะในบอส ulti ครั้งแรกจะไม่เน้นยืนตำแหน่งนะครับเพราะว่า เรา บังคับตำแหน่งยากนะ ก็เลยให้มัน skill ให้มันอะไรไปดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเราต้องไปเดินมั่วๆแล้วเราโดน กระแทกตายขึ้นมานี่ยุ่งเลยครับ ก็เลยปล่อยไป skill มาเราก็ลากออก เตรียมรับมือ แล้วก็ผมก็จะลาก อัศวินทั้งหมดมาอยู่ในโซนประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าบอสระเบิดเนี่ย เราก็จะได้ กระเด็นไม่ไกลแล้วก็ทำ damage บอสได้ไวขึ้น ประมาณนี้นะครับเป็นการ ทุ่นแรงเนาะทุ่นแรงเดิน ส่วนดาบเนี่ยก็หลบไม่ยากครับผมก็คือดู pattern มันจะขึ้น pattern แบบนี้ตลอดเลย เนี่ยก็พอเรารู้แล้วว่าดาบมันจะออกตรงไหนบ้างเราก็ตีได้เลยครับ บึ้ม เนี่ยแล้วก็ปล่อยตี ชิวๆครับผม อันนี้ก็ระวังหน่อยเผื่อดิสเวลเวทชอบ warp ไปโดน เนี่ยมันก็บึ้มนะครับตายก็ไม่เป็นไรเห็นไหมเพราะว่า เราอยู่ในจุดที่ชุบแล้วขัดได้เลยแต่ถ้าคุณไปอยู่ข้างหลังช่วงประมาณตรงเมลคียืนขัดอะแล้วโดนบึ้มอะ คารินกว่าจะชุบอะมันใช้เวลานะครับผมแล้วก็เมลคีก็กว่าจะตื่นแล้วกว่าจะเดินแล้วกว่าจะไปขัดนะครับโอ้ไม่ทันนะบอกเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นในตำแหน่ง ที่มันสามารถขัดได้นะครับชิวๆ นี่ครับผมก็จะลากมาอยู่มันแถวๆนี้ตลอด ตัวอื่นอาจจะไม่อยู่แต่คารินเนี่ยผมจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่หลังกำแพงนี่แหละ อันนี้คือดาบมานะผมก็ค่อยๆนะครับ ปล่อยได้ก็ปล่อยเลย ดาบอันนี้ไม่มีไขว้กันนะไม่มีคอร์สกัน มีทางตรงอย่างเดียวหลบง่าย อันนี้คือวงกลม3อันนะครับก็สบายๆครับผม วงกลม3อันเนี่ยแหละชอบเซอร์ไพรส์นะครับก็ดูดีๆว่ามันใช้ตอนไหน ท่าทางมันชัดเจนอยู่ อันนี้เราก็หลบครับหลบดีๆอาจจะหลบยังไงก็ได้แล้วแต่ ทุกท่านนะที่หลบ นี่มาแล้วบึ้มแล้วดูจะรอดไหมอันนี้รอดครับผม ก็ขัดตามปกติ นานดันเนี้ยนาน เป็นดันที่ผมแบบกดข้ามบ่อยที่สุดอะ ถ้าแบบลงธรรมดานะคือไม่ต้องคิดอะไรเลยมาถึงก็ รีวันมาตอนเที่ยงวันแล้วปืนเข้าเกมปุ๊บก็กดกวาดล้างดันนี้ก่อนเลย <laughs> มันเสียเวลานะ หลบดีๆฮะหลบเฉยๆครับ คารินก็จะอยู่ แถวๆนี้ตลอดครับสบายๆ เจอดาบอีกแล้ว ดาบก็หลบชิวๆครับ เอามาลากตรงกลางหน่อยแล้วปล่อยตี อันนี้ฮะอันตรายครับผมกลม3อันครับ หลบ สบายๆครับ ดาบมาแยะ อันนี้ดาบแบบไม่ไขว้นะครับดาบไม่ไขว้ก็ ชิวๆหลังจากนี้ก็หมดแล้วครับผม นี่ใช้โล่พอดีครับใช้โล่พอดีเราก็วางใจได้นะครับผมว่า ไม่มีตัวไหนตายแน่นอนนะครับนี่นะแล้วก็ตีต่อได้เลย ขัดแล้ว มาสเตอรี่ผมที่เป็นโจมตีนะ เพราะว่าผมใช้ลูดี้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าไม่ใช้ลูดี้ก็นั่นแหละที่บอกนะ75หรืออะไรนี่แหละ เป็นลดความเสียหายนะ นี่คลิกโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็หลบ skill เขาปกติครับอย่าตื่นเต้นนะคุ้มข้างก็อย่าตื่นเต้นนะไม่เป็นไรมัน50 เปอร์แล้วนะฮะ ชิวๆครับผม พอมาถึง 50 เปอร์หลัง ผมจะปิด ulti แล้วก็เล่นเอง นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว เราไม่มีโล่ลูดี้ใช้นะครับก็จะลำบากสำหรับคนที่เป็นลูดี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมมาถึงบอสมันหายเลย พอบอสหายเสร็จก็วงครับหลบดีๆครับผม แต่ละคนน่าจะมีเทคนิคต่างกันเนาะแบบว่าใครเล่นตรงกลางใครเล่นขอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็แบบรอให้มันหายไปก่อนแล้วค่อยเข้า เนี่ยอันนี้มีเดี้ยงไปบ้างนะครับผมเดี้ยงก็รีบชุบเลยนะเพราะเป็นลูดี้ด้วยที่เดี้ยง แหมตัวอื่นก็ไม่ยอมเดี้ยงแต่ไม่เป็นไรครับเชผมกด ulti ไปแล้ว อันนี้เห็นไหมจิ้ม ulti รอไปเลย นี่ต้องลากหลบครับผมโอ้ยหลบไม่พ้นเฉย อันนี้ไม่เป็นไรฮะเพราะยังไง รอบต่อไปมันไม่ใช่ไปต้องขัดนะครับผม อันนี้เป็น ยังไงเราก็ต้องตีดาบก่อน ตีดาบลาเชลมี ulti อยู่นี่ผมพลาดด้วยนะลืมรวม ลืมรวม ทำไม <laughs> เกือบแล้วนะครับผมเกือบไม่ทันแล้วนะครับคือแบบ เล่นจนสมองไหลแล้วอ่ะ นี่แล้วก็ชุบมาก่อนนะผมแล้วก็ มากลางโล่ครับป้องกัน พอโดนผลักปุ๊บก็เปิด auto ultimate นะ จะเปิด auto ultimate จนกว่า เราต้องขัดบอสรอบต่อไปนะครับผม คือบอสจะไม่ใช้ skill อะไรแน่นอนจนกว่าจะขัดรอบต่อไปนะครับถ้ามันขัดรอบต่อไปแล้ว ค่อยปิดใหม่นะครับผม หลบได้ชิวๆครับ เนี่ยอันนี้มันก็ใช้โล่ก่อนสุดท้ายเดี๋ยวก็ไม่มีใช้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรา เตรียมพร้อมนะครับผมฟิตกล้ามเนื้อสำหรับทั้งทีมมาแล้วเพื่อให้รับท่านั้นไหว จะมีตายบ้างแต่คารินแล้วไม่ตายแน่นอนเห็นไหมและ พักปั๊บโอเค ไม่เป็นไรฮะอยู่ในตำแหน่งที่สวยอยู่นะครับยังสามารถเมลคีไม่ตายเลยแหละสำคัญ จะเดินไปขัดได้ทันครับแล้วก็กด ulti ครับผมสลับไปทีมที่2แล้วก็กดให้มัน auto active ไปเลยนะ กดให้มันแบบรอใช้ไปเลยใช้ได้ก็ใช้เลยนะ ส่วนของ เดลโลน ถ้าเชยังไม่ได้ใช้ก็ใช้ได้นะครับแต่ลูดี้นี่ผมจะห่วงมาก เผื่อมันเกิดอุบัติเหตุอะไรที่ มันทำให้ เกิดอะไรสักอย่างอ่ะแล้วมันไม่มีใช้อ่ะมันจะลำบากลูดี้ผมก็จะไม่ใช้เลย นี่บอสหายไปแล้วก็ต้องมาดูครับว่าหายแล้วเป็น skill อะไร เป็นวงก่อนถ้าเป็นดาบก่อนก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราเตรียมพร้อม ถ้าเป็นวงก่อนก็ หลบตามปกตินะครับผมนี่ครับรอวงบึ้มเสร็จก็ค่อยหลบบึ้มเสร็จก็ค่อยหลบนะครับ ชิวๆผ่านไปรอบที่2ก็มานั่งสับทีม2นะครับผมแล้วก็ กด ulti เดี๋ยวไม่ก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วรอ คุมทั้งทีมครับผมแล้วก็ไปตีดาบถ้ามีเดลโลนนี่คือแบบแป๊บเดียว ดาบก็จะหายแล้วเราก็ ปล่อยอัศวินตีไปเรื่อยๆเลยครับเก็บ ultimate นะครับ ชิวๆครับผม พอดาบหายก็กดลูดี้ครับ ก็จะผลักออกผลักออกเสร็จก็ auto เลยปล่อยเลย แล้วก็รอบนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผมรอบนี้คือ เราจะปล่อย skill จนกว่าบอสจะให้เราขัด2รอบนะครับผม คือเราสามารถ เปิด auto แบบนี้ทำ damage ใส่บอสได้เลย2รอบนะครับนี่รอบแรกมาแล้ว รอบที่1ก็ชิวๆครับผมผมก็ยังปล่อยนั่นไว้ต่อ ปล่อย on ไว้ต่อนะครับผมเพราะมัน2รอบนะ ปล่อยเลยจะใช้อะไรก็ใช้กันไป ทำ damage เข้าไปเป็นการ boost นะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะ ถ้าต้องมานั่งหลบดาบรอบ ผมว่าถ้าเกมเขาออกรูปออกแบบมาว่าแบบ บอสมาบึ้มทีก็ต้องมาหลบดาบนี่คือโอ้โหบอกเลยร้องใช้ damage เยอะกว่านี้เยอะ ก็ปล่อยเลยครับชิวๆบอสจะใส่ skill อะไรก็หลบเอา บึ้มรอบที่2ครับ พอบึ้มรอบที่2ก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วก็ ปิด ultimate นะครับผมปิด auto นะครับอันนี้มันยังไม่มีอะไรเอาระเบิดไปก่อนเราก็ปิดแหละ พอเช แต่ถ้าสมมุติเนี่ยเชมันใช้ ulti ได้เลยเนี่ยก็จะใช้ ultimate boost ไปก่อนนะครับรอบนึงแต่ว่าแน่นอนว่าลูดี้ห่วงเหมือนเดิมฮะ <laughs> เราต้องห่วงลูดี้ไปก่อนแล้วก็ลุ้นกันว่าอะไรจะออกมาครับผมวงออก ถ้าดาบออกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เดลโลนเรา 70% แล้วเคาะอีกไม่กี่ทีก็ใช้ ulti ได้แล้วนะปิดดาบได้ แน่นอน นี่ก็หลบดีๆครับผม โอเคพ้นแล้วสบายแล้วถ้าคุณหลบได้ถึงรอบเนี้ยรอบที่3เนี่ยโอ้โห ยัด damage อย่างเดียวแล้วครับผ่านแน่นอน หลบ skill ดีๆนะครับผม skill surprise อะไรพวกนี้ ห้ามนะครับห้ามพลาด ชิวๆครับ ต่อไปก็เป็นดาบแหละ เพราะว่าวงออกไปแล้วนะ วงออกก็เป็นดาบ ดาบผมมาปุ๊บก็ปิดดาบไปเลยครับไวๆโดยการ ulti เดโลนนั่นเอง สวยๆสวยๆแล้วก็ไปเร่ง ulti เชหน่อยเผื่อเชใช้ ultimate ได้ตอนตีดาบปั๊มวง ไม่ทันนะครับผมไม่เป็นไร เชใช้ได้พอดีแต่ก็ โอเคใช้เสร็จพอดีด้วยมั้งเนี่ย หลังจากนี้เปิด auto เลยครับบอสผลักเราออกรอบนึงแล้วก็เปิด auto แล้วยัดเลย เต็มที่ครับเต็มที่ หลบให้ดีฮะ skill อะไรก็หลบไปหน่อยครับ ระหว่างนี้เหลือเลือด8 ล้านนะก็ ลุ้นกันครับว่าจะทันไหม เพราะว่าความโกรธบอสไม่เคยคอยใครครับผมทำ damage ทันอย่างเดียว โอเค ผมน่โคตรเกลียดท่าดาบแม่งจริงเลยเดี๋ยวเราทำให้เราไม่ได้ตีนะครับ กว่าจะได้ตีอ้าวอันนี้มันบึ้มมานะครับ ไม่มี ulti แต่ก็รอดอยู่ครับผม <laughs> ก็ขัดตามปกติเลยครับ ถ้าขัดได้ขนาดนี้ผมว่ายังไงก็ผ่านแล้วแหละ ชิวๆแล้วนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์ไงผมก็เลยปิด ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็กด ultimate แค่ท่าที่มันแบบแรงๆเนาะ ชิวๆแล้วครับผ่านแล้วครับ บึ้มจบแล้วครับผมโอ้โห เป็นดันที่ผมไม่ชอบเลยนะ มันสนุกดีแหละแต่ผมมันใช้เวลานานไปหน่อยนะ เลยรู้สึกว่า ทำไมต้องมาเสียเวลาอะไรกับพวกนี้นานนะ ที่จริงมันก็สำคัญแค่ชั้น14แหละเพราะว่าชั้น14มันทำให้คุณสามารถไปลง raid party ได้นะครับผมชั้น15นี่ถ้ามัน ไม่อะไรจริงๆหรือว่าไม่ได้อะไรแบบจะทำของแดงจะเอาก้อนทองทีละ8ก้อนอะไรแบบเนี้ยก็ ยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะว่าผมยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลยถ้าผมรีบนะป่านนี้ผม นั่งเล่นบ้าบอคอแตกแล้วคงผ่านตั้งแต่วันนู้นแล้ว <laughs> มันมีแบบช็อตที่เกือบผ่านอยู่นะครับแต่ว่า วุ่นวายพอสมควรนะครับผมโอเค ไป ตัดไปสรุปนิดนึง โอเคครับผมก็ เสร็จสิ้นกันไปสำหรับ raid 8นะครับผม เหนื่อยเหลือเกินพูดก็เหนื่อยนะฮะ raid 8ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครไม่มีสัตว์เลี้ยงแดง ก็ใช้เชนะครับสบายๆนะ แต่ของถ้าเป็นทีมผมเนี่ย ไอ้ mastery ผมต้องเปลี่ยน เวล70ให้เป็นป้องกันนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยน เวล15ให้เป็นป้องกันด้วยนะครับให้เป็นลดพลังโจมตีของเป้าหมาย ให้มัน ทำไงก็ได้ให้มันตีเราเบาที่สุดนะครับ แล้วก็ ผมได้ลองใช้ แบบว่าไม่ได้ใช้เซเลน่าแต่ผมใช้เอียน ก็ดีเหมือนกันนะใช้เอียนก็ ถือว่า safe ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าบอสเวลาบอสระเบิดทีนี้ไม่ตายเลยนะ แบบว่าเบามากนะครับผมเบาจริงๆแต่ถ้าใครไม่มีรูดี้ไม่มีอะไรเงี้ยก็จะหนักหน่อยแล้วเนาะ โอเคครับผมก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ raid 8ผมว่าถ้าคนที่ ไม่มีรูดี้เนี่ยน่าจะต้องใช้เกียร์เยอะกว่านี้เนาะเยอะกว่า 250,000 แต่ถ้า ไม่งั้นก็ใช้ประดับไงประดับไอ้อมตะหรือว่า ตายเกิดอะไรแบบนี้นะครับเผลอๆจะทำ damage ได้ดีกว่ามีรูดี้อีกนะเพราะว่ารูดี้มันทำ damage ไม่ค่อยดีนะครับ ประมาณนี้เนาะคือถ้าผมใช้ประดับอมตะหรือว่าตายเกิดอะคู่กันอะ แล้วก็ผมอาจจะไปเอาตัว damage อีกตัวนึงมาลงพวกเซอินฟ้าก็ได้หรือเอาเป็นไอ เฉิงเฉินฟ้าอะไรแบบเนี้ย ผมว่าก็น่าจะดีนะครับผมน่าจะทำ damage ได้ไวกว่านี้นะครับแล้วก็น่าจะผ่าน แต่ว่าอันนี้คือ ในกรณีที่จะไม่ใช้ประดับตายเกิดกับอมตะเลยนะครับผมก็จะคงคอนเซปต์ไว้ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าดันต่อไปจะใช้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เนาะถ้ามันไม่ไหวจริงๆถ้ามันจำเป็นที่จะต้องผ่านดันแล้วมันต้องใช้จริงๆก็จะใช้นะครับแต่ถ้า อันเนี้ยคือมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีความสำคัญมากมายขนาดนั้นก็เราก็จะทำไกด์แบบว่า ไม่ใช้แล้วกันนะครับผม ไม่ใช้ประดับเลยนะครับประดับพวก ตายเกิดพวกอะไรพวกเนี้ย ประมาณนี้นะครับโอเค ได้เวลา ลาไปจริงๆแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครมีคำถามอะไรก็ มาพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมพิมพ์คุยกับผมก็ได้นะพิมพ์ในชุมชนพิมพ์ในรูปไหนก็ได้คอมเมนต์ไหนรูปหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยว ก็มาตอบมาช่วยกันคุยนะครับผม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ